แล้วก็มาถึงช่วงการลงทุนทองคำแล้ววันนี้น่าสนใจมากๆนะครับเรามี แขกพิเศษนะครับคุณณัฐีจุฑาวรางกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures จะพูดคุยกับเราเกี่ยวกับทิศทางการลงทุนในทองคำนั่นเองครับสวัสดีครับคุณณัฐีครับ
สวัสดีค่ะคุณธิติกร
คุณณัฐีครับความเคลื่อนไหวแล้วก็แนวโน้มการลงทุนทองคำเนี่ย พูดถึงภาพรวมที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงปีนี้ที่ผ่านมานะคะราคาทองคำก็ยังค่อนข้างลักษณะไซด์เวย์นะคะ
ครับ
จากต้นปีราคาทองคำก็มีการปรับบวกขึ้นไปนะคะแล้วก็
อืม
ขึ้นไป test ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ในเดือนสองกุมภาพันธ์นะคะหลังจากนั้นราคาทองคำก็มีการปรับตัวร่วงลงมานะหลังจากที่ไม่สามารถผ่านระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ในช่วงต้นปีนะคะแล้วก็ลงมาทำจุดต่ำสุดถ้าทำกันได้นะคะก็ประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะลงมาทำโลประมาณ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะแล้วก็
อืม
ขึ้นไปทำจุดสูงสุดอีกครั้งในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะเดือนที่แล้วก็ขึ้นไป
ครับ
test เกือบเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์แล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะแล้วก็มีแรงขายทำกำไรลงมาเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเดือนที่แล้วนะคะราคาทองคำก็เคลื่อนไหวอยู่
อืม ครับ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะถ้าเป็น
อืม
เงินบาทนะคะก็จะตกอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทจนถึงสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะก็ถือว่า
ครับ อื ม
เป็นไฮสูงสุดของปีนี้อยู่นะปัจจุบัน
ครับ
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็
อืม
ถือได้ว่า หลังจากที่ทางสหรัฐอเมริกานะคะประกาศมาตรการ
ครับ
คิว อี สาม ออกมา
ครับ
ราคาทองคำก็ปรับบวกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่
อืม
ประมาณ ใช้ระยะเวลาประมาณ หกเจ็ด สัปดาห์จาก
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย เหรียญต้นๆนะคะแล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดอย่างที่บอกไว้ว่า
ครับ
ยังไม่สามารถผ่านระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะคะแล้วก็
ครับ
มีแรงขายทำกำไรลงมานะคะทำให้ราคาทองคำก็ย่อตัวถือว่าปิดลดลงในเดือนที่แล้วเดือนตุลาคมที่ผ่านมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่ามีปัจจัยจริงๆแล้วต้องบอกว่าราคาทองคำปัจจัยที่ส่งผลกระทบนะคะจะเป็นทั้งฝากฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ปัจจัยที่กดดันทางเศรษฐกิจโลกต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปด้วยนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าทางหลังจากมาตรการ
อืม ครับ ครับ
คิว อี สาม ออกมานะคะราคาทองคำก็มีการปรับขึ้นไปได้ก็จริงแต่ว่า
ครับ
หลังจากนั้นก็มีปัจจัยลบออกมาจากฝากฝั่งยุโรปนะคะ
อืม
แล้วก็เริ่มมีการปรับฐานแล้วก็มีแรงขายออกมาทั้งสินทรัพย์หลายๆตัวรวมถึงทองคำด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นปัจจัยลบจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะก็ถือได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ออกมาดีนะคะออกมาดีกว่าที่คาดแล้วก็
อืม คนค่อนข้างเชื่อมั่นกัน
ใช่เพราะว่าก่อนการเลือกตั้งในวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าพอก่อนหน้านี้เนี่ยพอตัวเลขสหรัฐออกมาดีนะคะตรงนี้ก็ทำให้ราคาทองคำก็มีการปรับตัวย่อลงมาจากการแข็งค่าของค่าเงิน
อืม ครับ
ยู เอส ดอลลาร์นะคะตรงนี้ก็กดดันราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่า
อืม ครับ อืม
ก็ต้องติดตามว่าพอหลังจากราคาทองคำที่ปรับตัวลดลงมาเดือนที่แล้วนะคะหลังจากที่ปรับตัวขึ้นไปเนี่ย
ครับ อืม
ก็รอผลการเลือกตั้งซึ่ง
ครับ
เราก็จะทราบกันอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะในบ้านเราก็จะทราบกันว่าทางสหรัฐอเมริกาใครจะได้เป็นผู้นำต่อไปซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในระยะต่อไปด้วยค่ะ
ครับ อืมอย่างที่เรามองเนี่ยเสียงหรือว่าสิ่งที่ทาง คุณผู้ฟังน่าจะอยากฟังที่สุดเดือนพฤศจิกายนนี้จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยแนวโน้มราคาทองคำนะครับสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนอยู่เนี่ยทางคุณณัฐธีมองอย่างไรบ้างครับในส่วนของแนวรับแนวต้านรวมถึงความเคลื่อนไหวและก็ราคาทองในประเทศครับ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำในเดือนนี้นะคะต้องบอกว่าอาจจะดูกันสั้นๆก่อนในช่วงสัปดาห์นี้ก่อนนะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะหลังจากที่หลุดแนวรับบริเวณ
อืม ครับ อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ลงมานะคะในวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของทางสหรัฐอเมริกาออกมาดีกว่าที่คาดค่อนข้างมากนะคะ
ครับ อืมออกมาดีครับ
ก็มีแรงขายทำให้ปรับตัวลงมาตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะสั้นนะคะราคาทองคำก็ถือว่าภาพทางเทคนิคก็อาจจะเป็นขาลงในระยะสั้นนะคะ
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะมีการย่อตัวลงมาได้อีกเพราะฉะนั้นก็อย่างสัปดาห์นี้ก็ยังให้กรอบการเคลื่อนไหวที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะจนถึงระดับหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก
ครับ
เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
อืม
แล้วก็ในระยะเดือนนี้นะคะก็ยังมองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะถ้าเป็นเงินบาทก็จะตกบริเวณ
อืม
สองหมื่นสามพันห้าร้อย สองหมื่นสามพัน ปลายๆนะคะ
ครับ
จนถึง สองหมื่นห้าพัน ห้าร้อย บาทนะคะ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาทบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นการเคลื่อนไหวของทองคำในเดือนนี้ซึ่ง
อืม
ราคาทองคำนะคะต้องบอกว่าหลังจากหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญลงมานะคะอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็การสร้างฐานก่อนที่จะปรับตัวเบรกแนวต้าน
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญขึ้นไปอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ราคาทองคำอาจจะยังเห็นว่ายังแกว่งตัว
อืม
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะแล้วก็รอปัจจัยต่างๆด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วการเลือกตั้งในวันนี้นะคะก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญนะคะแล้วก็จะชี้ชัดต่อไปด้วยว่าหลังจากนี้จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำอย่างไรแต่ว่า
ครับ อืม
ภาพรวมนะคะภาพใหญ่ก็ยังไม่เสียในแนวโน้มขาขึ้นนะคะในระยะยาวแต่เพียงแต่ว่าในระยะสั้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะอาจจะมีการย่อตัวลงมาอีกบ้างนะคะแล้วก็รอปัจจัยบวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางด้านยุโรปทางกรีซด้วยนะคะว่าทางกรีซถ้าได้รับเงินช่วยเหลือต่อไปตรงนั้นอาจจะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำได้หรือว่า
ครับ อืม ครับ ครับ ส่วนของทรก้าด้วยนะครับอืมอย่างนี้เองเนี่ยในส่วนของผลการเลือกตั้งในในมุมมองคุณณัฐธีเนี่ยเกิดสองท่านใครได้ทิศทางทองคำจะเป็นอย่างไรโอบามาได้ทิศทางทองคำเป็นอย่างไรรวมถึงคุณมิตรรอมนี่เรามองตรงจุดนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะคือตรงนี้นะคะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าทางโอบามาได้นะคะตรงนี้โอกาสที่จะสนับสนุนแล้วก็เป็นปัจจัยบวกต่อทองคำในระยะสั้นนะคะ
ครับ ครับ
มีอยู่นะคะเพราะว่า จะเห็นได้ว่านโยบายของโอบามาที่ผ่านมานะจะจะเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยแล้วก็มีมาตรการ
ครับ
คิว อี สาม ออกมานะคะถ้าเกิดว่านายโอบามาได้นะคะ
อืม ครับ
ก็มีโอกาสที่จะใช้นโยบายสนับสนุนการใช้นโยบาย
ต่อเนื่อง
กระตุ้นใช่ต่อเนื่องนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังจะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำอยู่นะคะแต่ว่า
อืม ครับ อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นนายรอมนี่นะคะตรงนี้โอกาสที่จะเป็นปัจจัยลบต่อทองคำในระยะสั้นมีอยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเกิดว่าการเลือกตั้งออกมานะคะแล้วก็ไม่มีพรรคใดได้คะแนนเสียงอย่างเด็ดขาดนะคะตรงนี้อาจจะส่งผลให้เกิดความขัดแย้งทางนโยบายการเงินการคลังต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะส่งผลบวกต่อทองคำในระยะต่อไปได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ครับ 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 อืม อืม
อาจจะถ้าเกิด อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดนายโอบามาได้ก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนทองคำได้ค่ะ
ครับ อืมเพราะคุณรอมนี่บอกชัดเจน คิว อี อาจจะไม่มีโอกาสจะได้เห็นกันอีกอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะกดดันราคาทองคำในระยะสั้นได้ถ้าเกิดนายรอมนีได้ค่ะ
อืม ครับ ครับสั้นๆสุดท้ายครับเทคนิคสำหรับนักลงทุนตอนนี้โดยเฉพาะผู้ที่ลงทุนในทองอยู่แล้วนะครับควรปรับพอร์ตยังไงในระยะสั้นระยะยาวจุดนี้ครับ
ค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนทองคำระยะสั้นนะคะ
ครับ
ก็แนะนำให้ซื้อขายตามกรอบไปก่อนในช่วงนี้นะคะเพราะว่า
อืม
ราคาทองคำก็น่าจะเคลื่อนไหวในระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญก่อนนะคะแล้วก็รอดูว่าจะสามารถเบรกทางใดทางหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะถ้ารอสะสมทองคำอาจจะดูว่า
อืม ครับ ครับ
รอให้ราคาทองคำดูภาพทางเทคนิคอาจจะกลับทิศขึ้นมาเป็นขาขึ้นก่อนนะคะเพราะว่า
อืม
ในระยะสั้นยังมีโอกาสที่จะกดดันราคาทองคำอยู่หรือว่ารอหลังผลการเลือกตั้งนะคะแล้วก็รอความชัดเจนแล้วก็ค่อยเข้ามาในตลาดทองคำอีกครั้งนะคะก็อาจจะรอวันนี้วันพรุ่งนี้ไปก่อนนะคะหลังจากรู้ผลการเลือกตั้งเรียบร้อยเพราะว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะผันผวนก็มีอยู่ค่อนข้างมากหลังการเลือกตั้งค่ะ
ครับ อ๋อ สุดท้ายพูดถึง Classic Gold Futures ช่วงนี้มีกิจกรรมหรือว่าโปรโมชั่นอะไรที่อาจจะให้สำหรับนักลงทุนในส่วนของการลงทุนในทองคำบ้างฮะ
ค่ะสำหรับจริงๆสำหรับสิ้นปีนี้นะคะก็เราก็มีโปรโมชั่นค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะสำหรับผู้ที่ชอบทางด้าน ไอ ที นะคะก็มี Apple Family นะคะตรงนี้ก็มีโปรโมชั่นแลกรับของรางวัลทั่วไปนะคะแต่ว่า
อืม ครับ
แล้วก็เราก็จะมีเดินสายสัมมนานะคะแล้วก็มีงานอีเวนต์ต่างๆนะคะตั้งแต่เดือนนี้จนถึง
ครับ อืม
เดือนหน้าเลยต่อเนื่องนะคะอย่างสุดสัปดาห์นี้วันที่
ครับ
เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะก็จะมีงาน Money Expo เชียงใหม่นะคะที่ศูนย์การค้าที่เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะตรงนี้ก็
ครับ ครับ อืม
อาจจะไปเจอกับบูธทาง Classic Gold Group ได้นะคะไม่ว่าการลงทุนทองคำรูปแบบไหนๆนะคะบูธซี
ครับ
สาม
อ๋อ
นี้ก็ทางถ้าชาวเชียงใหม่ก็ติดตามดูได้นะคะรวมถึงจริงๆก็จะมีงานสัมมนานะก็จะมีงานสัมมนาต่อเนื่องนะคะแล้วก็ถ้าชาวกรุงเทพเลยนะคะอาจจะเจอกันที่งาน
ครับ ครับ
Set in the City ที่กรุงเทพที่สยามพารากอนนะคะวันที่
ครับ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะบูธ
ครับ
บี ยี่สิบ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีไปออกบูธให้ความรู้เกี่ยวกับทองคำเลยนะคะ
ครับ เรียกว่าได้ทั่วประเทศกันเลยนะครับความรู้ต่างๆนะครับโอเควันนี้ขอบคุณคุณณัฐธีมากครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้เป็นข้อคิดดีๆสำหรับการลงทุนทองคำนะครับใครที่ยังถืออยู่ก็สามารถที่ยังเก็งกำไรได้อยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็หมดเวลาของคุยกับบัญชาแล้วครับวันนี้ผมธิติกรทิมเทียนลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ